ข่าวนี้ถ้าเกิดจำกันได้เนี่ยก่อนหน้านี้ไม่นานพี่สาวของนักแสดงสาวคนสวยอย่างขวัญ
อา
อุษามณีเขาออกอาการวีนแตกหวานใจของสาวขวัญในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของครอบครัวเธอ
อืม ต้องบอกว่าการ return กลับมารักกันในรอบ
อืม
สิบ ปี ระหว่างขวัญ
ค่ะ
อุษามณีกับกอล์ฟ พิชญะเนี่ยมีทั้งกระแสในด้านดีแล้วก็ในด้านลบนะคะคุณผู้ชม
อืม
นอกจากการวีนแตกของพี่สาวแล้วล่าสุดมีอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือคุณแม่ไม่ปลื้มคุณแม่ไม่อยากืให้สาวขวัญออกเรือนแต่งงาน
ใช่ ค่ะ อ ม อ้าว
งานนี้สาวขวัญจะว่ายังไงติดตามกันค่ะ
เฮ้ยหลังจากที่อดีตคู่รักขวัญ อุษามณีและกอล์ฟ พิชญะ กลับมาปลูกต้นรักร่วมกันอีกครั้ง ก็มีทั้งเสียงเชียร์และกระแสดราม่ามากมายเต็มไปหมด โดยเฉพาะครอบครัวของฝ่ายหญิง ที่ก่อนหน้านี้พี่สาวสุดมั่นเคยออกอาการวีนแตกกลางงานอีเวนต์เปิดตัวผลิตภัณฑ์ของครอบครัวมาแล้ว เนื่องจากไม่พอใจที่หนุ่มกอล์ฟโผล่ไปร่วมงาน และกำลังจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ล่าสุดก็ต้องเจอกับอีกหนึ่งดราม่าใหญ่ กับการที่คุณแม่ไม่อยากให้สาวขวัญแต่งงาน โดยนางเอกสาวชี้แจงว่าอาจจะเป็นเพราะตัวเองเป็นลูกสาวคนเล็ก คุณแม่จึงห่วงมากเป็นพิเศษ แต่หากถึงวันนั้นจริง เชื่อว่าคุณแม่จะร่วมยินดีและไม่ขัดข้องอะไรแน่นอนค่ะ
คุณแม่เขาก็เป็นห่วงลูกสาวอะค่ะ เพราะว่าขวัญเป็นลูกคนเล็กเป็นน้องคนเล็กอะเนอะไม่ว่าแบบขวัญจะอายุเท่าไหร่เลยขวัญก็ยังดูเป็นเด็กเล็กของของที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ก่อนที่พี่แก้วแต่งงานคุณแม่ก็เริ่มรู้ว่าแบบลูกสาวจะต้องห่างออกไปอีกคนนึงเลยแล้วพี่แก้วก็อยู่ต่างประเทศด้วยค่ะถ้าถึงเวลาเราก็คงรู้คำตอบเองอะค่ะเพราะว่าเรื่องการแต่งงานมันเป็นอะไรที่เราคาดเดาไม่ได้อะ ขวัญเหมือนผู้หญิงทุกคนค่ะเราย่อมแบบอยากมีคู่ชีวิตอยู่แล้วเราย่อมอยากมีวันแต่งงานของของเราอยากใส่ชุดสวยๆอยากมีแบบมีภาพโมเมนต์ดีๆสวยๆอยู่ในความทรงจำเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ยากหรอกค่ะขวัญว่าคุณแม่ก็น่าจะมีความสุขกับการที่แบบ <chuckles> แบบแบบไม่มีงานแต่งงานในการใช้ชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่งตอนไหนก็ได้ค่ะแต่ว่าขอให้แบบยังใส่ชุดสวยอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบตาเหี่ยวมาถึงนี่เลยอะไม่เอาไม่